กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดับ อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนหกสี่นะครับ สูตรสำเร็จ หวยซองขุนพันนำโชคนะครับ ขุนพันนำโชคนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักเก้าหลักหกหลักสี่หลักสองหลักห้า เลขเด่นนะครับ เด่นให้หลักสี่นะครับลองให้หลักห้านะครับ เด่นให้หลักสี่ลองให้หลักห้านะครับ ชุด สองตัวนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับ ให้มานะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปด สี่เก้า ลองนะครับ ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าห้า ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้านะครับ ชุดสามตัวเต็งโต๊ดนะครับ ให้มานะครับ เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่หก เจ็ดสี่เก้า เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าสอง เจ็ดห้าหก เจ็ดห้าเก้านะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองขุนพันนำโชคนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนหกสี่นะครับ ศิลาเลขนะครับ ข้อมูลหลักสิบนะครับ ศิลาเลขนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ท่านผู้ชม เด่นให้หลักหก ลองให้หลักห้านะครับ เด่นนะครับให้มานะครับ หกสี่ หกสอง หกสาม หกศูนย์ หกสี่ หกสอง หกสาม หกศูนย์ ลองนะครับ ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสอง ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสอง นะครับ สามตัวให้มานะครับ ห้าหกสอง ห้าห้าสอง ห้าหกสอง ห้าห้าสอง นะครับ หลักสิบเลขท้ายสองตัวนะครับ เด่นให้หลักเก้า ลองให้หลักสามนะครับ เด่นนะครับ เก้าห้า เก้าสาม เก้าแปด เก้าเจ็ด ลองนะครับ สามห้า สามเจ็ด สามแปด สามสาม นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ศิลาเลขนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ ท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนหกสี่นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ สายบุญนำโชคนะครับ สายบุญนำโชคนะครับ วิ่งบนนะครับ สองตัวนะครับ บนนะครับ งวดนี้ใครชอบห้าจัดเลยนะครับ เด่นห้าวิ่งห้าลูดห้าเลยนะครับ สองตัวบนให้มานะครับ ห้าสอง ห้าสี่ สี่ห้า ห้าห้า ห้าสอง ห้าสี่ สี่ห้า ห้าห้า นะครับ ล่างนะครับ วิ่งให้หลักสี่นะครับ ใครชอบสี่งวดนี้จัดเลยนะครับ เด่นสี่วิ่งสี่ลูดสี่เลยนะครับ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับ